อัปเดตนะครับล่าสุดเสกสรรกับเลียม แฮริสันที่จะไปดวลกันที่เดนเวอร์อเมริกานะครับวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตเรื่องการซ้อมนะครับแล้วก็เนื้อตัวแล้วก็ประเด็นที่พูดถึงการทั้งสองคนนะครับการสัมภาษณ์ต่างๆนะเกริ่นก่อนนะครับคู่นี้เนี่ยมีแววว่าจะเจอกันเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่บังสันเนี่ยเข้ามาชก ONE Lumpinee ไฟต์แรกเลยนะเพราะว่าเจ้าเลียม แฮริสันเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะดวลกับบังสันมากๆเลยนะครับคือเลียม แฮริสันเนี่ยเป็นแฟนคลับของบังสันนะครับแล้วก็ติดตามการชกมาตลอดตั้งแต่มวยไทยห้ายกเลยนะแล้วก็พอบังสันของเราเนี่ยได้มาชก ONE Lumpinee นะครับเลียม แฮริสันก็ดูติดตามแล้วก็ชื่นชอบเป็นนักชกที่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะเจอด้วยมากๆเลยแล้วก็พูดมาตลอดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันนะล่าสุดนะครับเลียม แฮริสันเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เลยนะว่าอายุเจ้าตัวเนี่ยก็เยอะแล้วนะสามสิบแปดปีแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมีไฟต์อีกสักไฟต์หนึ่งเพื่ออำลาก่อนที่จะแขวนนวมเลิกชกไปเนี่ยเจ้าตัวก็อยากจะชกกับเสกสรรคนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าอยากจะไปดวลกับนักชกที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบไฟต์นี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับทางบอสชาตรีเนี่ยก็ประกบให้ทั้งคู่ไปดวลกำปั้นกันนะครับที่สหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะซึ่งประเด็นที่แฟนมวยห่วงนะครับก็เรื่องที่บังสันไปชกที่อเมริกาครั้งแรกเนี่ยจะมีผลต่อการชกหรือเปล่าจะตื่นเต้นหรือเปล่าเป็นการออกนอกประเทศนะครับหรือเรื่องของสภาพร่างกายสภาพอากาศอย่างนี้นะเอาจริงเนี่ยบังสันก็เคยไปชกต่างประเทศมาแล้วนะครับถึงสี่ครั้งเลยนะครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ห้าแล้วที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกไปชกต่างประเทศดังนั้นผมคิดว่าบังสันก็น่าจะมีประสบการณ์อยู่ไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการ jet lag อะไรแบบเนี้ยก็ไม่น่าจะมีผลมากนะครับในบทสัมภาษณ์นะของบังสันก็บอกว่าจะบินไปเตรียมตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับก็มีเวลาไปปรับสภาพอากาศนะครับเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยนะซึ่งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็เนื้อตัวนะครับอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากๆทั้งเลียม แฮริสันเองที่อายุก็สามสิบแปดปีแล้วนะแล้วก็หายไปนานมากๆเป็นปีเลยนะครับการที่ต้องกลับมาชกในไฟต์นี้เนี่ยจะมีผลหรือเปล่ากับบังสันเองนะครับก็อายุถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องนะแต่ว่าก็สามสิบห้าปีแล้วนะแล้วก็การที่ไปเจอมวยจอมบู๊แข็งแรงแข็งแกร่งแบบเลียม แฮริสันเนี่ยบังสันเองก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีเหมือนกันนะครับเริ่มจากเลียม แฮริสันก่อนนะครับเอาจริงถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ชกมวยนานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครได้ติดตามนะไม่ว่าจะเป็น Instagram อ่าโซเชียลมีเดียของเลียม แฮริสันเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการฝึกซ้อมอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะครับการซ้อมมวยหรือแม้กระทั่งการสอนมวยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่เลียมเนี่ยได้ขยับเขยื้อนร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็พอมีไฟต์การชกนะครับผมก็เห็นว่าโอ้โหมีการฟิตซ้อมอย่างเต็มที่เลยนะมีทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเข้าฟิตเนสทำร่างกายนะเสริมความแกร่งมีการซ้อมมวยไทยแบบเต็มระบบนะครับประสบการณ์ของเลียม แฮริสันเนี่ยในการชกมวยไทยมาอย่างโชกโชนเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในวัยสามสิบแปดปีเนี่ยจากที่ผมเห็นตามโซเชียลนะที่แกแบบออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเนี่ยยังดูแข็งแรงนะครับยังมีความคล่องตัวคล่องแคล่วแล้วก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่นะ สรุปให้เลยนะครับก็คือจากที่ผมไปส่องไปดูนะครับการฝึกซ้อมต่างๆของเลียม แฮริสันนะสภาพร่างกายการเตรียมตัวต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเลียม แฮริสันมาดีมากๆเผลอๆเนี่ยอาจจะเตรียมตัวดีกว่าทุกไฟต์ด้วยนะเพราะว่าแกเนี่ยต้องเตรียมมาเจอกับบังสันที่ต้องบอกว่ามีท่าทรหดมากๆถ้าไม่หนักไม่แรงไม่แบบโหถึงน็อกถึงตายจริงๆเนี่ยบังสันไม่ยอมทิ้งตัวแน่นอนนะครับดังนั้นเลียม แฮริสันต้องเตรียมเรื่องของพละกำลังนะครับเรื่องของความแข็งแรงหัวจิตหัวใจแล้วก็ความฟิตมาแบบเต็มร้อยแน่นอนซึ่งผมคิดว่าแนวโน้มของการฝึกซ้อมของเลียม แฮริสันเนี่ยก็ออกมาดีนะครับคิดว่าผลการชกบนเวทีเนี่ยน่าจะดีแน่นอนส่วนบังสันนะครับต้องบอกว่าไฟต์นี้น่าสนใจมากๆกับการฝึกซ้อมนะเพราะปกติเนี่ยหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าบังสันแกซ้อมเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนนึงที่มีระเบียบวินัยตั้งใจในการฝึกซ้อมมากๆถึงแม้ว่าจะซ้อมเองไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชแต่ว่าบังสันก็ทุกครั้งที่ออกมาชกก็เห็นได้ว่าซ้อมมาดีมากๆสภาพร่างกายยังเดินเบียดเดินชนแบบสามยกได้สบายๆนะครับแต่ไฟต์นี้นะครับบังสันมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่สสมหมายนะครับเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนเต็มเลยนะแล้วก็เท่าที่ผมดูส่องโซเชียลแกนะครับว่าแกฝึกซ้อมยังไงกินยังไงนะครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือไฟต์นี้เนี่ยบังสันให้สัมภาษณ์เลยนะว่าไฟต์นี้แกเน้นเรื่องอาหารการกินมากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเรื่องโภชนาการเนี่ยน่าจะดีมากขึ้นนะครับน่าจะมีคนที่คอยแนะนำให้ว่าต้องกินอะไรเน้นโปรตีนยังไงวิตามินยังไงกินพลังงานกิน carb ยังไงผมคิดว่าไฟต์นี้บังสันก็มาดูแลเรื่องนี้มากขึ้นนะครับใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้นนะแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาในการฝึกซ้อมไฟต์นี้ก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนผมก็มีการพูดถึงตลอดนะครับว่าถ้าเกิดนักมวยไทยเรามีเรื่องของฝีมือองค์ความรู้กระดูกประสบการณ์ในการชกมวยไทยอยู่แล้วแต่สิ่งที่นักมวยไทยส่วนใหญ่ขาดก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งการที่บังสันนำมาใช้ในไฟต์นี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆที่จะทำให้เห็นว่าไฟต์นี้บังสันมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะรับมือศึกใหญ่ในไฟต์เปิดตัวที่อเมริกาเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างดีเลยและจากที่ผมเห็นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการที่แกฝึกซ้อมในแบบใหม่ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของสภาพร่างกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อระบบหายใจอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไฟต์นี้บังสันมาดีขึ้นแน่นอนนะครับโดยปกติตามธรรมชาติของบังสันเนี่ยเป็นนักมวยที่เดินไม่หมดไม่ยอมอยู่แล้วนะถึงจะดูหมดดูเหนื่อยแค่ไหนบังสันแกก็เดินหน้าท้าแลกตลอดจนจบยกอยู่แล้วการที่แกเพิ่มวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเน้นเรื่องโภชนาการเข้ามาเพิ่มเติมผมคิดว่าพอร่างกายแกแกร่งขึ้นระบบหายใจดีขึ้นนะครับ cardio ดีขึ้นกล้ามเนื้อเยอะขึ้นแข็งแรงขึ้นผมคิดว่ามันก็จะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้บังสันเนี่ยเดินบวกเดินแลกได้มากขึ้นอาวุธก็จะมีความหนักหน่วงมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องสภาพจิตใจนะครับเรื่อง mindset ในการชกเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับบังสันเนี่ยเป็นนักมวยที่ผมชื่นชอบมากๆนะเรื่องหัวจิตหัวใจของแกนะไม่ว่าแกจะโดนเยอะแค่ไหนนะถึงแม้ว่ามีอาการเจ็บอาการทรุดอาการยุบให้เห็นเนี่ยแกเนี่ยแทบจะไม่เคยทิ้งตัวเลยนะผมต้องบอกว่าเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยแฟนมวยน่าจะเห็นตรงกันว่าบังสันเนี่ยมีมาเกินร้อยแน่นอนดังนั้นด้วยองค์ประกอบในการฝึกซ้อมแล้วด้วยนะที่เก็บตัวดีมากไฟนี้แล้วก็บวกกับสไตล์การชกของแกจิตใจของแกนะครับผมคิดว่าไฟนี้เดือดแน่นอนแล้วก็เนื้อตัวที่ผมเห็นล่าสุดที่มีการเปิดค่ายให้สื่อเข้าไปสัมภาษณ์นะครับผมก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อร่างกายก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไฟนี้เนี่ยชกในหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ด้วยนะก็ไม่ได้บีบน้ำหนักมากไม่ได้ไปชกในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วเรื่องการทำน้ำหนักเนี่ยก็ตัดปัญหาไปหายห่วงได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไฟนี้บังสันเองไม่มีอะไรให้ต้องห่วงเลยนะครับทีนี้มาพูดถึงกันนิดนึงนะครับว่าไฟนี้เนี่ยมันรูปเกมจะเป็นยังไงแล้วคิดว่าใครมีความดีกว่าเหลื่อมกว่ายังไงบ้างนะเอารูปเกมก่อนผมคิดว่าทั้งบังสันแล้วก็เรียมแฮริสันเนี่ยชกกันเดือดแน่นอนด้วยสไตล์การชกของทั้งคู่นะครับเป็นมวยบู๊ทั้งคู่แน่นอนว่าแฮริสันอาจจะไม่ได้มีความบู๊ดูเดือดเท่าบังสันนะครับแต่ก็เป็นมวยที่มีอาวุธเยอะนะครับหลากหลายจุดเด่นเลยก็คือเตะขาต่อยหมัดนะครับเลียมแฮริสันเป็นมวยที่เตะขาได้หนักได้แรงมากๆนะเตะนักมวยไทยหลายๆคนเนี่ยขาเดี้ยงยางแตกมาแล้วเหมือนกันนะแล้วก็เรื่องประสบการณ์ต้องบอกว่าเลียมแฮริสันเป็นนักชกต่างชาติที่ปะทะนักมวยไทยเบอร์ใหญ่ๆในบ้านเรามาเยอะมากๆนะครับดังนั้นเรื่องของชื่อชั้นประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่าพอๆกันกับบังสันนะแล้วก็จุดที่น่ากลัวอย่างที่ผมบอกนะครับหมัดที่คมที่เร็วของเลียมแฮริสันนะครับแล้วก็ลูกเจาะยางเตะขาของแกนี่แหละที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันแล้วก็บังสันก็ต้องดูแล้วครับว่าโดนเจาะยางเยอะๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามวยที่เดินเข้าหาเดินบี้เดินเบียดอย่างบังสันเนี่ยมันก็ต้องอาศัยลูกเตะสกัดเจาะยางนี่แหละทำลายจังหวะนะครับไม่ให้เดินเข้าหาดังนั้นก็ต้องดูว่าบังสันนะครับจะแข็งแรงแข็งแกร่งแค่ไหนเรื่องสภาพร่างกายนะแต่ว่าเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยผมเชื่อแน่นอนว่าต่อให้แกจะเจ็บแค่ไหนเนี่ยแกก็เดินอย่างเดียวอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือจุดเด่นของเรียมแฮริสันนะครับส่วนบังสันแน่นอนครับว่าเป็นนักมวยที่รูปมวยทรงมวยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสวยงามอะไรมากมายนะแต่ที่สำคัญของบังสันนะครับแกคือนักมวยที่บู๊ติดตัวแล้วก็แกมีอาวุธที่หลากหลายนะครับเอาจริงๆแกกล้าใช้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูกศอกกับหมุนตัวทีต่อยหมัดเตะขาแทงเข่าฟันศอกแกมีครบหมดเลยนะครับเป็นมวยที่เหมือนซ้อมอะไรมาคิดอะไรออกเนี่ยกล้าออกกล้าใช้หมดนี่แหละผมว่าเป็นจุดเด่นมากๆของบังสันนะแล้วก็บวกกับเรื่องของจิตใจแกที่มาเกินร้อยด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหไฟนี้ไม่ใช่งานง่ายของเรียมแฮริสันเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฟนี้บังสันก็ให้สัมภาษณ์นะว่าลูกที่เตรียมมาปิดเกมเจ้าเรียมแฮริสันเนี่ยก็คือลูกศอกนะครับไฟนี้เนี่ยอาจจะเน้นฟันศอกเยอะหน่อยนะก็ต้องลุ้นว่าถ้าเกิดบังสันแก เบียดเข้าติดตัวได้นะครับผมบอกเลยว่าเกมไฟต์นี้เนี่ยเดือดแน่นอนบังสันเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันนะที่จะกดเจ้าเลียม แฮริสันเนี่ยถึงนับถึงน็อกได้เลียม แฮริสันเหมือนกันนะครับด้วยความหนักความแรงนะแล้วก็ต่อยหมัดดีมากผมคิดว่าก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะต่างคนต่างมีดีผมว่าคู่นี้เนี่ยต้องวัดกันว่าหัวจิตหัวใจใครดีกว่าซึ่งผมมองว่าบังสันมีหัวจิตหัวใจดีกว่าแน่นอนถ้าทรหดอดทนเนี่ยผมคิดว่าบังสันก็ดีกว่าแน่นอนดังนั้นผมค่อนข้างมั่นใจไปทางบังสันนะว่าไฟต์นี้แกจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้เดือดแล้วก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะเลียม แฮริสันไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ง่ายนะแต่ผมก็เชื่อว่าไฟต์นี้เนี่ยแกซ้อมดีจริงๆจากที่ผมเห็นนะแล้วก็เรื่องหัวจิตหัวใจแกเนี่ยผมชื่นชมมากๆแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นจุดแข็งเลยแหละที่จะทำให้บังสันนะครับสามารถเอาชนะเลียม แฮริสันไปได้ในไฟต์นี้ครับแต่อย่างที่บอกนะครับมวยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะมันอยู่ที่วันนั้นเนี่ยวางแผนมายังไงเข้าแผนหรือเปล่าเข้าทางเราหรือเปล่าอ่าเลียม แฮริสันอาจจะแก้เกมมาดีกว่าทำได้ดีกว่าก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับแต่ว่าแฟนมวยนะครับคิดเห็นยังไงนะจากที่ผมได้เปรียบเทียบกันดูนะว่าก่อนชกกัน สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยเตรียมตัวกันมายังไงซ้อมกันมายังไงร่างกายแต่ละคนเป็นยังไงเนี่ยก็วิเคราะห์กันดูได้นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงนะพูดคุยกันได้นะครับคิดเห็นว่าบังสันจะใช้ลูกบ้าดีเดือดนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งอาวุธที่หลากหลายเนี่ยสยบเจ้าเลียม แฮริสันได้หรือเปล่าหรือว่าเลียม แฮริสันนะครับจะสามารถใช้ความเร็วความหนักของอาวุธหมัดแล้วก็ลูกเตะเนี่ยเก็บกินแล้วก็เอาชนะบังสันไปได้คิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ